โอเค มาโอเคทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะผมอยู่ผม MRGullit นะครับผม โอเคนะสำหรับคลิป new game ของ Roblox ครับในมาของ Blox Fruits นะครับผมและสำหรับในวันนี้ทุกคนนะเป็นช่วงที่อีเวนต์ของคริสต์มาสมันจะแจกผลทุก สอง ชั่วโมงหรือไม่ก็ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยทุกคนนะ โอเคมากดรับเลยนะครับผม นี่ได้ผลซ้ำอีกแล้ว เอาละวันนี้เป็นคลิปสั้นๆและง่ายๆด้วยนะ ผมจะทำการมาเปิดผลปีศาจจากกล่องคริสต์มาสอันนี้นะเป็นกล่องของขวัญนะครับผม ผมได้ทำการดองเอาไว้ประมาณประมาณนึงแหละไม่เยอะมากนะครับผมนะ โอเค ตอนนี้ผมมีกล่องธรรมดาเนี่ยอยู่ ห้า อันนะทุกคนนะ แล้วก็มีกล่องนี่เรียกว่าเป็นกล่อง uncommon นะ อันนี้กล่อง rare สองแล้วกล่อง mythic หนึ่งอันนะผมนะ โอเค ผมใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงได้วะ อันนี้ก็ตีสัก ห้า ชั่วโมงใช่ไหมห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ชั่วโมงด้วยกันนะครับผม แล้วก็มีเปิดได้ไปแล้วสองผลนะทุกคน โอเค ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันในการเปิดรวบรวมนะครับผม แต่วันนี้เดี๋ยวจะเปิดแบบสั้นๆนะทุกคนนะ โอเคมามาเริ่มเปิดกล่องแรกแล้วกันทุกคน โอเค หนึ่ง สอง สาม กดเข้าไป Open ดูซิว่าจะได้อะไร โอเค เป็นผลผีนะทุกคน ผล Ghost นี่ ผลซ้ำอย่างเยอะนะครับผม มาต่อไปของที่สอง กดแบบรวดเร็ว โชว์ค่อยเป็นผลอะไร ผล Falcon นะ uncommon ก็จะได้แบบของที่มันกากๆนะครับผมนะ เดี๋ยวไปดังเช็คก่อน เฮ้ย นี่แหละ uncommon ก็ประมาณนี้มั้งนะ อันนี้น่าจะอยู่แบบไม่ common แล้วมั้งเนี่ย <laughs> โอเค แต่ที่ได้คือ uncommon นี่เป็นของกากนะครับผม มาเปิดต่อไป unstop เอามาให้หมดเลยห้ากล่อง เอาได้ทีละกล่องด้วยนะ กดผิดพี่น้องเดี๋ยว โอเค ไป กดอีกกล่องหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม กด แล้วก็ต้องรุนแรงมากนะ อันนี้ผลแสง โอเค ต่อไปกล่องที่เท่าไหร่ไม่รู้ แต่เสียดายนะมันให้เปิดทีละกล่องทีละกล่องเนี่ยนะ โอเค กดปาบก็ให้ ถ้าไม่ซ้ำก็ดีนะ โอเค ได้ผลไฟนะ ถือว่าดีครับผม แล้วก็กล่องที่สาม มา กดใช้แล้วครับผม หนึ่ง สอง สาม Open ไป ได้ผลอะไร ผลปีศาจ ปีศาจนี่มันอยู่ uncommon เหรอวะ ถือว่าได้ดีเหมือนกันนะ เออ มาต่อไป กดอีก Open กิฟต์ไฟเป็นผล rubber นะ ผลยางนะครับผม ถ้ามันเก็บแล้วซ้ำเดี๋ยวเราค่อยเอาไปลงดันแล้วกันนะ เพื่อเป็นการแบบไว้ฟาร์ม fragment ไปด้วยนะผม มาหมดกล่องสุดท้ายของกล่องของกล่อง uncommon นะ เป็นกล่องเฉยเลย โอเค กล่องง่ายๆ Open ไป ปุ๊บผล diamond ผลเพชรผลเพชรไม่ใช่ขนเพชรนะ โอเคต่อไปสองกล่อง rare ทุกคนนะสองกล่อง กล่อง mythic นี่มันเป็นบอกพวกอะไรบ้างอะ mythic ไปเลยนะ โอ้ย mythic mythic ผมก็ไม่แน่ใจนะ mythic นะ mythic น่าจะเป็นพวกนี้มั้งผลสีแดงๆใช่ไหมน่าจะทั้งหมดนี้เลยนะ โอเคใช้ได้อยู่เหมือนกัน มากล่องแรกกล่องแรกครับผม หนึ่งสองสามกดครับผม rubber rubber ยางอีกแล้ว ไม่เริ่มสงสัยแล้วมันจะสุ่มทั้งหมดเลยหรือเปล่าวะ <laughs> โอเคมากล่องสุดท้ายของ rare นะครับผม เอาหนึ่งสองสามกดครับ ได้ผล barrier ก็ ก็เหมือนจะดีนะผล barrier โอเคของฟรีไม่ต้องบ่นมามาสู่ในกล่องไฮไลท์นะครับผมนะ กล่องที่เป็นแบบ mythic นะครับผม โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยดีกว่า ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย โอเค มา กดในสาม สอง หนึ่ง open ครับผม กิฟปุ้มได้ผลแมมมอสมาใช้นะครับผม ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะแมมมอสหรือเปล่าวะ <laughs> ไม่แน่ใจนะผลแบบ mythic นี่ผมไม่ชัวร์นะว่ามีอะไรบ้าง แต่อยากได้เป็นคิซึเนะหรือไม่ก็เยตินี่แหละที่อยากได้มากนะ เออ ผลอื่นนี่ผมไม่ชัวร์เท่าไหร่นะผมโอเคผลประกอบการวันนี้ก็ถือว่า ก็ได้ซ้ำอยู่สองผลสองผลนะเป็นผลนี้ซ้ำสองอันนะครับผมโอเคถือว่าเก็บเข้ากรุได้ดีเอาไว้แลกต่อได้นะครับผม โอเค store เลย เก็บเก็บรัวๆ อะไรที่ไม่ซ้ำแล้วก็ เก็บได้นะ เอาไว้ลงดันให้หมดนะครับผม ผลปีศาจนี่แต่ก่อนดีมากเดี๋ยวนี้ดีหรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกันนะ ต้องลองต้องลอง โอเค เอาเก็บให้หมด ถ้าซ้ำแล้วก็ค่อยเอาลงดันให้หมดนะ อย่างนั้นก็ได้หนึ่งพัน fragment แล้ว ผลไฟ ผลแสง เฮ้ยส่วนใหญ่ไม่ซ้ำเลยเหรอวะ เก็บได้รัวๆเลยนะโอเคมีซ้ำไปหนึ่งก็คือผลยางนะครับผม โอเคผลผีนี่เหมือนจะซ้ำเปล่าวะ พระก็น่าจะซ้ำมั้งแบบเหมือนเหมือนจะมีแล้วนะเต็มสต็อกเลย โอเค ผลผีก็เต็มแล้วนะครับผม นี่ผลอะไรวะ ไม่รู้ว่าไม่รู้กันว่าผลอะไร โอเคเก็บ อันนี้ก็เต็มมาแล้ว เอาละทีนี้มีสามผลที่เต็มนะทุกคน โอเคสุดท้ายผลฟอลคอนเก็บไปเรียบร้อยผมได้ตั้งเก้าผลเลยนะ โอเคเกือบเต็มไปสต็อกไปเยอะเลยนะเนี่ย <laughs> อ๋อนี่ผล rocket เหรอวะ เออ โอเค ที่เหลือได้หมดนะ แมมมอสโอเค เข้าคลังนะครับผม บอกเลยว่าเฟี้ยวดีนะครับผมนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปง่ายๆที่มาเปิดกล่องของขวัญที่ใช้เวลา เอ เอฟ เค ไปก็ค่อนข้างนานอยู่เหมือนกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงนี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ